เบิร์นฮาร์ดเป็นนักวิจัยของมหาวิทยาลัยไฟบวร์ก เขามีชื่อเสียงจากการสร้าง robot ให้เล่นเกมฟุตบอลแข่งกันและหุ่นของเขาก็ชนะ Robo World Cup มาแล้วสามสมัย ความฝันของเขาคือการเอาชนะมนุษย์ได้ แต่ด้วยฝีมือดาวยิงขนาดนี้มันยังห่างไกลเหลือเกิน นั่นทำให้เขาย้อนกลับสู่ขั้นพื้นฐานอีกครั้งหนึ่ง
เออเมื่อคุณเปลี่ยนมาเป็นเกมที่ค่อนข้างง่ายนั่นก็คือฟุตบอลโต๊ะเล็ก ที่คุณไม่ต้องควบคุมอะไรมากนักแต่ก็ยังคงมีความไม่แน่นอนอยู่เหมือนเดิม ทำให้เราสร้างระบบใหม่ขึ้น
สิ่งที่เบิร์นฮาร์ดสร้างขึ้นคือหุ่นยนต์ที่ประกอบด้วยมอเตอร์ทรงพลังแปดตัวที่จะทำหน้าที่บิดคันบังคับ และยังกล้องอินฟราเรดที่จะบอกตำแหน่งของลูกบอลบนโต๊ะด้วยการส่งสัญญาณห้าสิบครั้งต่อวินาที และเมื่อลองสุ่มเลือกผู้เล่นมา มันชนะถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และทำให้หุ่นยนต์ของเบิร์นฮาร์ดเป็นตัวแรกในประวัติศาสตร์ที่เอาชนะมนุษย์ได้ในการแข่งขันเกมที่ต้องเผชิญกันจริงๆ
มันยิงผมประตูที่สามแล้ว น่าเบื่อจริงๆ
มันน่าสนใจมากเพื่อทราบว่ากำลังมีการผลิตหุ่นยนต์เพื่อจำหน่าย กล้องถูกติดตั้งไว้ด้านล่าง และสั่งการด้วยตัวเอง เยี่ยมมากในการเอาชนะนักศึกษาระดับด็อกเตอร์ แต่เราต้องการรู้ว่ามันจะทำอย่างไรเมื่อเจอกับคนเก่งจริง เราตัดสินใจจัดการให้มันได้แสดงฝีมือกับแชมป์โลกและแชมป์เยอรมันแปดสมัยอย่างเทอรี่มูลเลอร์ ดูเหมือนว่าเบิร์นฮาร์ดจะตื่นเต้นเล็กน้อย การประชันฝีมือระหว่างทั้งคู่เริ่มขึ้นอย่างตื่นเต้นในเกมที่ใครได้หกประตูก่อนจะชนะ หุ่นยนต์เล่นในฝั่งสีน้ำเงินตามเคย ทั้งสองทีมห้ำหั่นกันอย่างเอาจริงเอาจัง เอาประตูแรกมาแล้วอย่างสวยงามจากกลางสนามหุ่นยนต์นำไปก่อนหนึ่งต่อศูนย์ พวกเขาเริ่มเล่นกันต่อเทอรี่ควบคุมได้อย่างยอดเยี่ยม โอ้แต่เจ้าหุ่นยนต์โต้กลับ ทำให้เทอรี่ต้องพลิกตำราเกมรับแทบไม่ทัน เอาผู้รักษาประตูพลาดอย่างแรงสองต่อหนึ่งหุ่นยนต์นำห่าง เอาละครับสามต่อหนึ่ง เทอรี่จะกลับมาสู่เกมได้หรือไม่ สามต่อสอง และอีกลูกเทอรี่ไม่ยอมแพ้และกลับมาอย่างสวยงาม ห้าสามแล้วครับอีกเพียงประตูเดียว แล้วในที่สุดมนุษย์ก็พิสูจน์ว่าเหนือกว่าอีกครั้ง และก็เป็นธรรมเนียมของโค้ชที่ดีเบิร์นฮาร์ดมีข้อแก้ตัวให้กับลูกทีมเขา
เจ้าหุ่นเล่นได้ไม่ถึงที่สุดครับมันมีปัญหาเล็กน้อยสกอร์ที่ออกมาหกต่อสามซึ่งผมก็พอใจนะครับ
และสำหรับแชมป์โลกของเราล่ะการเสียสามประตูให้แก่หุ่นยนต์คุณต้องโมโหแน่เลยใช่ไหมเทียรี่
เออนิดหน่อยนะครับนิดหน่อยแต่ผมก็ชนะ
แต่นั่นก็คงอีกไม่นานหรอก
เรากำลังพัฒนาหุ่นยนต์ให้ดีขึ้นไปอีก และวิธีที่ดีที่สุดคือการใช้เทคนิควิธีการเลียนแบบซึ่งเราจะใช้การสังเกตการเล่นของมนุษย์เรียนรู้มันแล้วก็นำไปปรับปรุงรูปแบบการเล่นของหุ่นยนต์
เทียรี่ไม่ว่าคุณจะรู้ตัวว่าเก่งแค่ไหนก็ตามอีกไม่นานคอมพิวเตอร์จะจับตาดูและลอกเลียนวิธีการเล่นในทุกความเคลื่อนไหว แต่อย่างน้อยในวันนี้มนุษย์ยังคงชนะ